ก็สำหรับเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ Sigma 24-70 f 2.8 DG DN ในอนุกรม Art นั่นเองครับผมตัวนี้ ส่วนราคาแว่วๆมาว่าประมาณ 50,000 บาทนะครับ ก็วันที่ผมถ่ายตัวนี้ราคายังไม่เปิดตัวออกมา ก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวลงไว้ให้ด้านล่างว่าราคาเปิดตัวมาแล้วอยู่ประมาณเท่าไหร่ ก็เปิดตัวกันวันที่ 16 พฤษภานะครับผมถ่ายคลิปตัวนี้ก่อนก็เลยยังไม่แน่ใจว่าราคามันจะยังไงกันแน่เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งก็ขนาดเล็กลงนะครับเบาลงมอเตอร์เร็วขึ้นได้ข่าวว่า 2-3 เท่าประมาณนั้น
บนตัวเลนส์นะครับจะมีวงแหวนหลักๆอยู่ 3 อัน อันแรกนะครับเป็นตัวโฟกัส อันที่ 2 ตรงกลางเป็นซูม ถัดมาด้านล่างครับก็จะเป็น aperture ring หรือว่าการปรับค่า f-stop หรือรูรับแสงนั่นเอง แล้วก็มี switch lock นะไม่ให้มันไหล แล้วก็เป็น clickless สำหรับถ่ายวิดีโอไม่ให้มีคลิกตอนหมุนนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกปุ่ม auto focus manual focus แล้วก็มีเป็นปุ่ม custom ด้วยเหมือนกันเราปรับเลือกได้เองตรงนี้นะครับ
สำหรับการใช้งานท่องเที่ยวทั่วไปนะครับก็เรียกง่ายๆว่าตัวนี้เลนส์ตัวนี้ระยะนี้เนี่ยหรือค่า f ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างครบครันมากๆนะครับสำหรับช่างภาพสายรับงานพิธีการอีเวนต์อะไรเงี้ยส่วนมากเขาก็ใช้เลนส์ระยะนี้กันเป็นหลักที่หยิบบ่อยๆนะครับสำหรับ 24-70 f 2.8 เนาะมันค่อนข้าง อเนกประสงค์เรียกแบบนั้นก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับสายท่องเที่ยวแบบผมนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลนส์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกัน 24 ก็ได้กว้างประมาณหนึ่งนะครับซูมสุดได้ 70 โดยว่าได้ 2.8 ด้วยนะครับซูมสุด 70 2.8 ละลายหลังได้กำลังสวยงามแบบ pop-up ออกมาขนาดสำหรับการพกพาผมใส่กระเป๋าแล้วก็เดินทั้งวันก็ไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับแค่ว่าพอมีช่วงพักช่วงเบรกเราก็เอาลงสักนิดนึงแล้วก็ค่อยสะพายต่อส่วนเรื่องการสะพายคอแบบตัวเดียวเลยเดินเล่นอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับผมว่าน้ำหนักมันก็ประมาณนึงแหละมันไม่ได้เบาโอ้หวิวจะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักจนเป็นภาระจนเกินไปนะขอขอบคุณนะครับ Sigma Photo Thailand แล้วก็ srishtidigilifethailand นะครับที่ส่งเจ้า Sigma 24-70 f 2.8 DG DN ตัวนี้มาให้ผมทดลองใช้นะครับแล้วก็เอามาเที่ยวที่ฮ่องกงด้วยสำหรับทริปนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ เราถ้าใครหาซื้ออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูได้ที่ www.zoomcamera.net ร้านกล้องสีชมพูนั่นเองครับยังไงลองเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์แล้วก็แปะพวกaffiliate เนี่ยอยู่ด้านล่างไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจลองกดเข้าไปดูได้ไปสั่งจองไปซื้อไปรับของแถมก็ได้นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับเจ้าเลนส์ตัวนี้แล้วถ้าใครมีคำถาม มีข้อสงสัยนะครับหรืออยากชวนคุยอะไรตรงไหนยังไงก็ทักทายเข้ามาได้เลยครับยินดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับปั๊บด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย